Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ซือหยวน ทักษะของราชาสถานฟ้าผู้อารีนั้นไม่มีอะไรเลยจักรพรรดิหัวใจสวรรค์ตอบอย่างสงบนิ่งในขณะที่เขาลอยอยู่บนยอดกำปั้นของกระแสลม วันหนึ่งเมื่อเรามีโอกาสซือหยวนเจ้าและข้าสามารถต่อสู้ที่เหมาะสมได้และข้าจะแสดงเทคนิคที่น่าประทับใจบางอย่างให้เจ้าดูแต่ตอนนี้เวลาใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประชุมของนิกายต่างๆทุกคนในนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ของนิกายเราต้องทำให้แน่ใจว่าผลประโยชน์ของเราจะได้รับการสนับสนุนในการประชุมใหญ่ที่จะมาถึงและเราได้รับเกียรติยศมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับการต่อสู้ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าจะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำนิกายรุ่นเยาว์ยังคงเป็นหนึ่งเดียวกันและยืนหยัดต่อสู้กับกองกำลังภายนอก เจ้าล้อเล่นข้าเหรอซือหยวนกล่าวไม่มีทางที่เราจะยอมรับความจงรักภักดีต่อผู้สืบทอดเจ้านิกายที่มีภูมิหลังลึกลับเช่นนี้ทำไมเจ้าถึงยอมรับเขาง่ายจังจักรพรรดิหัวใจสวรรค์เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นจริงๆเหรอ เจ้าจะรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนเมื่อเจ้าพบเขาซือหยวนต้องขอบคุณเขาทั้งหมดที่ข้าอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวเจ้าเข้าใจผิดว่าข้าใช้ระบบปรับพลังจิตหรือไม่ผิดต่อจากนี้ไปความก้าวหน้าในการเพาะปลูกทั้งหมดของข้าจะถูกสร้างขึ้นด้วยพลังของข้าเองดูสิไม่จำเป็นต้องเสียคำพูดมากมายณจุดนี้ดวงตาของจักรพรรดิหัวใจสวรรค์เป็นประกายขณะที่เขาทิ้งตัวลงและทำลายกำปั้นลมโดยไม่คาดคิดเขากำลังใช้ทักษะขั้นสุดยอดอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่หยางฉีสร้างขึ้นโดยใช้ทั้งความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างเวจีและร่างกายปีศาจที่แท้จริงที่ไม่ถูกทำลายโดยหมื่นกันปาและความทุกข์ยากมันถูกเรียกว่าโลกสวรรค์ที่ปราบปรามชั่วนิรันดร์ ซือหยวนขมวดคิ้วด้วยการเย้ยหยันซือหยวนตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่าข้าไม่ประทับใจกับการเคลื่อนไหวของเจ้าจักรพรรดิหัวใจสวรรค์ถ้าเจ้าอยากเป็นขี้ข้าก็ไม่เป็นไรข้าไม่สามารถดูแลน้อยลงข้าไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะให้เจ้าเข้ามาแทนที่ ดังนั้นไปพบผู้สืบทอดเจ้านิกายของเจ้ากันเถิดเป็นสิ่งที่ดีที่อาจารย์ของเจ้าคือผู้นำยอดเขาสวรรค์ไม่เช่นนั้นเจ้าคงต้องจ่ายราคาสูงสำหรับการเป็นสีน้ำตาลแดงอย่างที่เจ้าเป็นหลังจากที่ข้าฆ่าผู้สืบทอดเจ้านิกายและรับตำแหน่งของเขาเจ้าจะทำงานให้ข้าหรือไม่ก็จะถูกกำจัดและข้าจะลงโทษเจ้าอย่างแน่นอนสำหรับความไม่รอบคอบที่เจ้าแสดงในวันนี้ ความโกรธวุบวาบในดวงตาของจักรพรรดิหัวใจสวรรค์แต่เขาก็สงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วในอดีตซือหยวนเป็นบุคคลที่ไม่สำคัญแต่จู่ๆก็กลายเป็นผู้สืบทอดและตกอยู่ในความคิดโบราณทั่วไปของชายร่างเล็กที่มัวเมาในความสำเร็จ อย่างไรก็ตามจักจะไม่ทำอะไรที่นี่และเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนประเภทที่ชอบพิจารณาภาพรวมและรู้ว่าหากศิษย์เสียชีวิตในวันนี้มันจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ถ้านั่นคือการตัดสินใจของเจ้าข้าจะไปรายงานเรื่องนี้ล่วงหน้ากับผู้สืบทอดเจ้านิกาย เจ้าไม่จำเป็นต้องไปล่วงหน้าซือหยวนกล่าวเราทุกคนจะกลับด้วยกันข้าสามารถไปที่ไหนก็ได้ตามใจข้าในสุสานที่ยิ่งใหญ่และไม่มีทางที่เจ้าจะไล่ตามข้าทันข้าจะพาเจ้ากลับไปด้วย เขาโบกมือของเขาและพลังสีหินที่ไร้ขอบเขตก็กวาดไปรอบๆพวกเขาในชั่วพริบตาวังหินขนาดมหึมาปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขาซึ่งทุบทำลายทางผ่านโลกอมตะโดยรอบและมุ่งหน้ากลับไปยังนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ที่นั่นมันส่งผ่านเวทมนต์ป้องกันของนิกายโดยไม่กระตุ้นความผันผวนแม้แต่ครั้งเดียวจากนั้นลงจอดที่จัตุรัสหลักในนิกาย ในห้องโถงเจ้านิกายน้อยอย่างชีลืมตาขึ้นและมองลงไปเห็นมหาอำนาจสุสานขนาดใหญ่ที่ค่อยๆจางหายไปเผยให้เห็นกลุ่มสาวกที่มีผู้สืบทอดทั้งสามคนเป็นหัวหน้าผู้นำที่เต้นเป็นจังหวะด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวก้าวเข้าไปในห้องโถงของหยางชีอย่างเด็ดขาด เหตุการณ์ดังกล่าวได้ดึงความสนใจจากผู้อาวุโสระดับสูงในส่วนลึกของนิกายซึ่งตอนนี้ได้ส่งเจตจำนงแห่งสวรรค์ของพวกเขาออกไปเพื่อสังเกตการเมื่อพิจารณาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่จึงไม่สมควรที่พวกเขาจะเข้าไปยุ่ง นอกจากนี้มันจะทำหน้าที่เป็นการทดสอบบางอย่างสำหรับหยางฉีใครจะจินตนาการได้ว่าเจ้านิกายเองเคยผ่านสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันมามากเพียงใดก่อนที่เขาจะจัดนิกายให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขนาบข้างโดยจื่อฉงและซีหัวซือหยวนเดินไปข้างหน้าและพูดว่าเจ้าคือหยางฉีที่เรียกว่ารองเจ้านิกาย ทั้งสามคนจ้องมองที่หยางฉีด้วยรอยยิ้มที่เย็นชา หยางฉีพยักหน้าและกล่าวว่าเจ้าทั้งสามคนเป็นสาวกของนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ น่าเสียดายที่พวกเจ้าสองคนแม้จะเป็นผู้สืบทอดของสุสานที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ยังไม่ถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวข้าเกรงว่าสิ่งต่างๆจะไม่ง่ายสำหรับเจ้าในอนาคตดังนั้นเจ้าควรระวังตัวให้ดีการต่อสู้ระหว่างผู้สืบทอดนั้นเลวร้ายมากเพราะแต่ละคนที่ถูกฆ่าโดยอีกคนหนึ่งจะมอบเมล็ดพันธุ์พลังเทพเจ้าเพิ่มเติม ยิ่งกว่านั้นข้าบอกได้เลยว่าเจ้ากำลังตกขอบกลัวว่าจะถูกเพื่อนสาวก่อโจมตีด้วยซ้ำแน่นอนพิจารณาว่าเราอยู่ในนิกายข้าสามารถรับประกันความปลอดภัยของเจ้าได้ใครก็ตามที่ละเมิดกฎโดยก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง ในการตอบสนองต่อคำพูดของเขาการแสดงออกของซือหยวนก็สั่นไหวหยางฉีเพิ่งพูดถึงหัวข้อการฆ่าเพื่อนสาวกอย่างไม่เป็นทางการซึ่งเป็นเรื่องน่าขันเมื่อพิจารณาว่าซือหยวนจะไม่รักอะไรมากไปกว่าการที่สามารถฆ่าจือฉงและซีหัว มันยากสำหรับเขาที่จะระงับความบ้าคลั่งที่เขารู้สึกอยู่ในใจเขาเหมือนคนในโลกมนุษย์ที่ยืนอยู่หน้ากองทองและอัญมณีแต่ไม่สามารถเอื้อมมือไปคว้ามันได้มันเป็นความบ้าคลั่งที่จะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆช้าๆแต่แน่นอนจนไม่สามารถระงับได้ ในขณะเดียวกันการแสดงออกของผู้สืบทอดอีกสองคนก็สั่นไหวเช่นกัน อย่างไรก็ตามจือฉงซึ่งเป็นคนที่กล้าหาญกว่าทั้งสองก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าอย่าพยายามทำให้เราโกรธกัน ตอนนี้เรากลับมาแล้วสิ่งสำคัญอันดับแรกของเราคือความเป็นเทพเจ้าของนิกาย เจ้าเป็นผู้ควบคุมคลังเก็บสมบัติและเรารู้ว่ามีความเป็นพระเจ้ามากมายอยู่ข้างในนำมันออกมาทั้งหมดเพื่อที่เราจะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว เจ้าต้องการช่วยเหลือนิกายใช่ไหม ข้ายินดีที่จะหยางฉีกล่าวเจ้าทำงานรับใช้อะไรเพื่อให้สมกับความเป็นพระเจ้าบ้างนั่นเป็นวิธีที่กฎทำงานที่นี่เสมอ ให้บริการรับรางวัลทั้งหมดลงมาเพื่อรับความชอบนั้น บริการเพื่อรับความชอบซีหัวหัวเราะอย่างเย็นชาเจ้าคิดว่าเราต้องให้บริการเพื่อรับรางวัลเหรอเราเป็นผู้สืบทอดของสุสานที่ยิ่งใหญ่บริการที่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถูกต้องจือชงกล่าวนิกายใดก็ตามจะปฏิบัติต่อเราในฐานะผู้สืบทอดตามที่สวรรค์โปรดปรานเราไม่จำเป็นต้องทำการบริการอันทรงเกียรติใดๆที่ควรได้รับการดูแลให้มีอำนาจรีบนำความเป็นเทพนั้นออกมาถ้าเจ้าทำเช่นนั้นเราอาจให้เจ้าทำหน้าที่เป็นหัวหน้านิกายย่อยอีกสองสามวันแต่ถ้าเจ้าปฏิเสธข้าเกรงว่าเจ้าจะลำบากไปทั้งวัน ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าจะบอกเป็นในว่าพี่ชายซือหยวนต้องการฆ่าเรามันจะเป็นไปได้ยังไงพี่ชายมีเกียรติและชอบธรรมอย่างสูงสุดนอกจากนี้เขารู้ดีว่าการที่เราทั้งสามคนเป็นปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวเราสามารถฆ่าผู้สืบทอดที่อยู่ในนิกายอื่นได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าหยางฉีรับรู้ได้ถึงภัยคุกคามที่จือฉงมอบให้กับซือหยวนและมันตอกย้ำว่าเธอเป็นนักวางแผนมากแค่ไหน บางทีนิกายอื่นอาจมีกฎต่างกันหยางฉีกล่าวแต่แนวทางของเราถูกกำหนดไว้แล้วทุกคนที่นี่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าสวรรค์จะโปรดปรานเจ้าหรือไม่ก็ตามตราบใดที่เจ้าให้บริการที่จำเป็นเจ้าจะได้รับความเป็นพระเจ้าแต่ถ้าเจ้ายังไม่ได้ทำบริการดังกล่าวให้ช่วยชีวิตเจ้าไว้เจ้าจะไม่ได้อะไรเลย นอกจากนี้เจ้าทราบเกี่ยวกับกฎของนิกายเกี่ยวกับวิธีการพูดคุยกับผู้ปกครองนิกายย่อยหรือไม่มีใครอยู่ที่นี่จากพระราชวังเทพเจ้าผู้คุมกฎแห่งพระเจ้าไหม เราอยู่ที่นี่ศิษย์คนหนึ่งตอบและก้าวไปข้างหน้า เจ้ารู้กฎที่ข้าพูดถึงไหมหยางชีถาม ใครก็ตามที่พูดจาไม่สุภาพต่อเจ้านิกายน้อยวิชาพลังปราณของพวกเขาจะพิการและพลังที่แท้จริงของพวกเขาจะถูกดึงออกมา จากนั้นพวกเขาจะถูกกักขังและป้องกันไม่ให้เกิดใหม่ ทันใดนั้นซือหยวนก็หัวเราะออกมาเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากน่ากลัวมากและกฎที่เข้มงวดอะไรน่าเสียดายแม้ว่าเจ้าจะพยายามทำให้ทักษะพลังปราณของเราพิการแต่เจ้าก็จะล้มเหลวบางทีเจ้าอาจไม่รู้ แต่เราอยู่ยงคงกระพันกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้สืบทอดที่น่าสะพรึงกลัว เลิกอ้อมค้อมได้แล้วจือฉงกล่าวพี่ชายซือหยวนขอแค่ลากเขามาที่นี่และทำความเคารพเราบางทีก็เห่าเหมือนหมาหลังจากเสียหน้าต่อหน้าสาธารณชนมากขนาดนั้นเขาก็ไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งผู้สืบทอดเจ้านิกายต่อไป ความคิดที่ดีซือหยวนกล่าวยิ้มอย่างโหดร้ายไปที่นี่ตำแหน่งรองเจ้านิกายจะเป็นของคนอย่างเจ้าได้อย่างไร เขาเอื้อมมือออกไปและพลังอันยิ่งใหญ่พุ่งเข้าหาหยางฉีโอบรอบตัวเขาและดึงเขาเต็มแรงทำให้ทั้งวังสั่นสถานและบัลลังก์ที่เขานั่งก็ส่งเสียงดังเอียดอัดอย่างเป็นลางร้าย สำหรับหยางฉีดวงตาของเขาเป็นประกายและพูดว่าข้าเห็นว่าเจ้าไม่รู้ถึงคุณค่าของชีวิตเมื่อพิจารณาว่าเจ้าหยาบคายแค่ไหนข้าคิดว่าข้าต้องสอนบทเรียนที่เจ้าจะไม่ลืมตลอดไปไม่อย่างนั้นเจ้าจะเข้าใจได้อย่างไรว่าทำไมข้าถึงเป็นผู้สืบทอดเจ้านิกาย คนที่ไม่อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวไม่สามารถเป็นผู้สืบทอดเจ้านิกายได้คุกเข่าลงทันทีจากนั้นซือหยวนก็ดึงแรงขึ้นพยายามลากหยางฉีเข้าหาเขา เมื่อมองดูอย่างสบายใจหยางฉีเอื้อมมือออกไปทำให้เกิดระลอกคลื่นไหลออกมาต่อหน้าเขาทันทีที่มันสัมผัสกับพลังปราณที่แท้จริงของซือหยวนมันก็ระเบิดขับไล่พลังเทพเจ้าของสุสานที่ยิ่งใหญ่ออกไปโดยสิ้นเชิง หวือ ความเงียบเข้าครอบงำในห้องโถง จากนั้นหยางฉีก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนดูเหมือนการเคลื่อนย้ายเขาปรากฏตัวต่อหน้าซือหยวนและชกเขาด้วยหมัดหลังจากจัดการกับความกล้าหาญที่ลึกซึ้งแล้วหยางฉีก็ได้รับความกระจ่างมากมายเกี่ยวกับความลับของเมล็ดพันธุ์พลังเทพ ดังนั้นแม้ว่าพื้นฐานการบ่มเพาะของซือหยวนนั้นแข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับหยางฉีด้วยความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทลายนรกในฉบับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและระดับพลังจิตที่สิบแปดเขาก็เหมือนไม่มีอะไรเลย สิ่งเดียวที่ซือหยวนทำได้คือเฝ้าดูในขณะที่กำปั้นที่เข้ามาทำลายพลังปราณอาณาจักรและสนามพลังป้องกันทั้งหมดของเขาจากนั้นกระแทกเข้าที่หน้าอกของเขาโดยตรง แน่นอนว่าเขารู้สึกงุนงงอย่างมากที่อำนาจเทพของสุสานที่ยิ่งใหญ่สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายและก่อนที่เขาจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ผงะถอยไปข้างหลังอย่างหัวชนฝา วาก บูม จากนั้นหยางฉีก็ปล่อยฝ่ามือทั้งสองฝ่ามือหนึ่งที่จือฉงและอีกอันที่ซีหัวทำให้เลือดพุ่งออกจากปากของพวกเขาขณะที่พวกเขากระเด็นออกจากเท้าและกระแทกกับพื้นถัดจากซือหยวน ตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด เจ้าจะไม่กล้า กองกำลังทั้งสองเพิ่งเผชิญหน้ากันในหอประชุมเจ้านิกายน้อยหนึ่งในนั้นคือเจ้านิกายน้อยที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกต้องซึ่งได้ช่วยเหลือนิกายจากการถูกทำลายอีกคนคือผู้สืบทอดของสุสานที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของสวรรค์ผู้ซึ่งนิกายใดๆก็รักที่จะดูแลและทั้งสองได้ปะทะกับเหล่าสาวกนับไม่ถ้วนที่เป็นพยาน แน่นอนว่าผู้สืบทอดอีกสองคนจือฉงและซีหัวไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมการต่อสู้หยางฉีกำจัดพวกมันอย่างง่ายดายราวกับอนีจัดการกับลูกไก่พวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับที่สามารถป้องกันเขาได้ แม้ว่าจือชงเกือบจะหมดสติไปแล้วแต่เธอก็เงยหน้าขึ้นใบหน้าบูดบึ้งด้วยความโกรธและพูดว่าเจ้ากล้าดียังไงมาปฏิบัติกับเราแบบนี้เราเป็นผู้รับมรดกที่ทำลายไม่ได้ตลอดกาล เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบที่นี่ในนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์หรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นแสดงว่านิกายนี้ไม่ยุติธรรมและไม่ยุติธรรมบางทีเราอาจจะออกไปแล้วไปเข้าร่วมนิกายอื่นซึ่งจะให้ทรัพยากรที่เราต้องการ ถูกต้องซีหัวกล่าวขณะพยายามลุกขึ้นยืนเจ้าฆ่าเราไม่ได้หยางฉี ดังนั้นเจ้าถอยออกไปดีกว่ามิฉะนั้นเราจะเลิกนิกายนี้ให้ข้าบอกเจ้าว่าในปีการฝึกที่ผ่านมาแม้แต่ผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณก็ยังพยายามรับสมัครเรานอกจากนี้ยังมีนิกายมหาอำนาจอีกนับพันนับหมื่นที่ต้องการจะมีเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีที่อื่นให้ไป งั้นเจ้ากำลังบอกว่าต้องการออกจากนิกายหยางฉีกล่าวอย่างใจเย็นมองไปที่จือฉงและซีหัว แม้จะถูกกระแทกกับพื้นแต่ทั้งหมดใช้เวลาเพียงครู่เดียวก่อนที่พลังเทพของสุสานที่ยิ่งใหญ่จะหลั่งไหลเข้าสู่พวกเขารักษาพวกเขาและพาพวกเขากลับสู่จุดสูงสุดนั่นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าทึ่งของผู้สืบทอดดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่มีวันถูกทำลายได้ตลอดกาลตราบใดที่พวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับผู้สืบทอดคนอื่นๆและผลกระทบนั้นเด่นชัดเป็นพิเศษภายในสุสานที่ยิ่งใหญ่เองโดยพื้นฐานแล้วพวกมันไม่สามารถฆ่าได้ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงกลัวพวกเขามาก ถูกต้องซือหยวนกล่าวและก้าวไปข้างหน้าเราจะออกจากนิกายดูพอแล้วกับการพูดคุยที่ยากลำบากให้ข้าพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำไม่ว่าเจ้าจะตายแล้วข้าจะได้ตำแหน่งรองเจ้านิกายหรือไม่ก็เลิกกันเถอะด้วยความโลภริบหรี่ในดวงตาของเขาขณะที่เขามองไปที่จือฉงและซีหัวถ้าพวกเขาทั้งหมดถูกไล่ออกจากนิกายก็จะไม่มีอะไรขัดขวางเขาจากการฆ่าพวกเขา เมื่อถึงจุดนี้เขาก็เข้าใจว่าทำไมหยางฉีถึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สืบทอดเจ้านิกายเห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งมากด้วยระดับพลังจิตที่เหลือเชื่อและฐานการบ่มเพาะที่ไร้ขอบเขต ตอนนี้ซือหยวนเป็นผู้สืบทอดที่มีเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ดีที่สุดของที่สุดแม้ว่าเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถเทียบได้กับคนในระดับที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางแต่เขาก็อยู่ในฐานะที่จะแข่งขันกับผู้นำนิกายของนิกายมหาอำนาจได้อย่างแน่นอน แผนของเขาตลอดมาคือการกลับไปที่นิกายเป็นรองเจ้านิกายจากนั้นรอสัก สองสาม ปีก่อนที่จะก้าวเข้ามาเป็นเจ้านิกาย จากนั้นเขาจะครอบครองการสร้างทั้งหมด เขาจะเดาได้อย่างไรว่าคนอย่างหยางฉีจะปรากฏตัวขึ้นทันทีรับตำแหน่งของเขาในฐานะผู้สืบทอดเจ้านิกายรวมนิกายเป็นหนึ่งเดียวและทำลายความหวังทั้งหมดของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาโกรธจัดและคิดจะออกจากนิกายทันที ตามปกติแล้วศิษย์จะไม่เคยฝันที่จะเอ่ยคำพูดที่เขาเพิ่งพูดออกมาแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้สืบทอดเขาสามารถกระทำได้โดยไม่ต้องใช้ความระมัดระวังแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นเขากำลังถามผู้อาวุโสหลักของนิกายว่าพวกเขาอยากจะสูญเสียผู้สืบทอดหรือผู้มาใหม่แบบสุ่มที่มีภูมิหลังที่ไม่ชัดเจนหรือไม่ ปัจจุบันนิกายต่างๆจะต่อสู้ในศึกนองเลือดเพื่อให้ได้มาซึ่งผู้สืบทอดและไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆในทำนองเดียวกันเขาก้าวไปข้างหน้าหยางฉีกล่าวว่าเพื่อให้แน่ใจอีกครั้ง เจ้าต้องการที่จะออกจากนิกายใช่หรือไม่ ถูกต้องซีหัวกล่าวถ้าเจ้าไม่ยินยอมเราออกไป เจ้าคงไม่กล้าหยางฉีกล่าวโดยไม่สนใจซีหัวและจับจ้องไปที่ซือหยวน แน่นอนข้าจะทำซือหยวนสวนกลับข้าเป็นผู้สืบทอดของสุสานที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นเจ้าสามารถยอมจำนนต่อข้าและประสบความสำเร็จหรือต่อต้านข้าและพินาศถ้าเจ้ากล้าที่จะผลักเราไปรอบๆเจ้าจะจบลงด้วยความตาย ถ้าหัวหน้าผู้อาวุโสปกป้องเจ้าเราจะออกจากนิกายแน่นอนถ้าหัวหน้าผู้อาวุโสปกป้องเราแทนเราจะช่วยเพิ่มชื่อเสียงของนิกายและเป็นไปได้อย่างไรที่พวกเขาจะสนใจการมีผู้สืบทอดสามคนอยู่รายล้อมน้อยกว่าเจ้าเด็กเหลือขอ ข้าคิดว่าหัวหน้าผู้อาวุโสจะออกมาทุกเมื่อจือฉงเรียกเสียงดัง อย่างไรก็ตามเพื่อตอบสนองต่อคำพูดของเธอไม่มีหัวหน้าผู้อาวุโสแม้แต่คนเดียวปรากฏตัวขึ้น เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังรอดูว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะตัดสินใจ ไม่จำเป็นต้องรบกวนหัวหน้าผู้อาวุโสด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้หยางชีกล่าวข้าจะจัดการมันในเมื่อพวกเจ้าต้องการที่จะออกจากนิกายเราก็ไม่ต้องการเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าแน่ใจจริงๆหรือว่าเจ้าไม่สามารถมีสถานะเป็นผู้สืบทอดที่ถูกพรากไปได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าจะต้องตกใจมากแน่ๆเมื่อข้าถอดสถานะผู้สืบทอดของเจ้าออกและมอบสถานะนี้ให้กับสาวกที่ภักดีมากขึ้น จากนั้นหยางฉีก็สะบัดแขนเสื้อของเขา ทั้งสามได้กล่าวอย่างเปิดเผยต่อหน้าเหล่าสาวกชั้นยอดหลายแสนคนว่าพวกเขาต้องการออกจากนิกาย ดังนั้นหยางฉีจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงโทษคำพูดที่ดื้อรั้นมากเกินไปของพวกเขาด้วยกำลังถึงตายสาวกคนใดพูดคำดังกล่าวจะถูกประหารชีวิต ความแข็งแกร่งของหยางฉีของเทพมังกรคชสารผู้ทลายขุมนรกได้มาถึงระดับที่สูงขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ดังนั้นชุดคลุมต่อสู้กองทัพเทพของเขาจึงพัฒนาขึ้นตอนนี้แขนเสื้อของมันเป็นเหมือนโลกสำหรับตัวมันเอง ซึ่งภายในนั้นแฝงไปด้วยเจตนาฆ่าที่อันตรายถึงชีวิต แขนเสื้อนั้นกดลงมาที่ซือหยวน ในการตอบสนองซือหยวนหัวเราะเบาๆอย่างเย็นชาคว้าจือฉงและซีหัวและหันหลังจากไป อย่างไรก็ตามนั่นคือตอนที่หยางฉีกางมือออกกว้างทำให้พลังมหาศาลไหลออกมาพลังที่สามารถทำลายสวรรค์และบดขยี้โลกหรือทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตกลงมาจากท้องฟ้า ทันใดนั้นซือหยวนก็พบกับความประหลาดใจอย่างถึงขีดสุดพลังมหาเทพสุสานของเขาไหลไปยังฝ่ามือของหยางฉีอย่างไม่ลดละโยนจื่อฉงและซีหัวไปด้านข้างเขาหมุนตัวเข้าที่ปล่อยหมัดสุดกำลังที่มีในเวลาเดียวกันเกราะสีหินก็กางออกเพื่อปกปิดร่างกายของเขา เมื่อฝ่ามือของหยางฉีกระทบกับกำปั้นของซือหยวนคลื่นพลังปราณทั้งสองก็ระเบิดออกมาผ่านพื้นที่สีเทาของนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์และมุ่งหน้าออกไปยังสุสานที่ยิ่งใหญ่ทำลายโลกไปพร้อมกันและสร้างความเสียหายแก่โลกอมตะอันดับสองหรือสามร้อย เก้าการเปลี่ยนแปลงตามคำสั่งของพระเจ้าการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นโดยกำเนิด รอยยิ้มชั่วร้ายสามารถเห็นได้บนใบหน้าของซือหยวนในขณะที่เขาปลดปล่อยความสามารถอันน่าอัศจรรย์ที่ได้รับมาจากสุสานที่ยิ่งใหญ่ทันใดนั้นร่างกายของเขาบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยวในขณะที่เขาเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อก้าวไปสามก้าวและปรากฏตัวด้านหลังหยางฉีซึ่งเขาแทงด้วยนิ้วของเขา หยางฉีไม่ได้มองไปข้างหลังเขาด้วยซ้ำแต่เพียงแค่พบกับการโจมตีที่นิ้วด้วยนิ้วของเขาเองซึ่งทำให้ฉีหยวนถอยหลังไปสามก้าว การเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองการเปลี่ยนแปลงสุภาพบุรุษจากสวรรค์ หวด เขาเปลี่ยนเป็นมือมีดสับมันออกด้วยแรงเหลือเชื่อและส่งแสงสีทองเป็นสายทะลุผ่านพลังแห่งอาณาจักรป้องกันของหยางฉี การโจมตีเฉือนผ่านผิวหนังของหยางฉีแต่แม้ว่ามันจะทิ้งร่องรอยไว้แต่ก็ไม่ได้บาดเขาการโจมตีแบบนั้นจะสร้างความเสียหายให้กับร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายได้อย่างไร รวมพลังกันเพื่อฆ่าเขาจือฉงตะโกนเธอและซีหัวต่างก็พุ่งไปข้างหน้าเพื่อโจมตีสำหรับซีหัวเขาส่งดาบแทงไปที่หยางฉีซึ่งเป็นดาบที่ปกคลุมด้วยเปลือกหินด้านนอกซึ่งแน่นอนว่าถูกสร้างขึ้นโดยพลังเทพของสุสานที่ยิ่งใหญ่ ดาบเคลื่อนที่เร็วมากจนในพริบตามันกำลังจะโจมตีหยางฉี ไสหัวไปหยางฉีกล่าวพร้อมกับบกแขนเสื้อของเขาลมแรงพุ่งออกมากระแทกเข้าที่ดาบทันใดนั้นซีหัวก็ถูกเหวี่ยงไปข้างหลังลอยไปในอากาศเลือดพุ่งออกจากปากของเขาก่อนที่เขาจะล้มลงบนพื้นซึ่งมหาอำนาจสุสานแห่งสุสานใหญ่เริ่มรักษาเขาทันที จือฉงวิ่งไปข้างหน้าและพูดว่าข้าจะช่วยพี่พี่ซีหัว เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเธอลังเลจริงๆและไม่ได้ปล่อยการโจมตีซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหยางฉีถึงไม่โจมตีเธอ บูม ทันใดนั้นจือฉงก็เปิดการโจมตีที่หัวของซีหัว การแสดงออกที่ชั่วร้ายบนใบหน้าของซีหัวก็เปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวไม่น้องเล็กทำไมเจ้าถึงโจมตีข้า เจ้าจะทรยศได้อย่างไรเราควรร่วมมือกันเพื่อกำจัดซือหยวน เจ้าสัญญาว่าจะเป็นของข้าตลอดไปทำไมทำไมเจ้าทำเช่นนี้ เป็นของเจ้าตลอดไปเจ้าค่อนข้างเป็นคนช่างฝันใช่ไหมในท้ายที่สุดผู้สืบทอดของสุสานที่ยิ่งใหญ่สามารถมีได้เพียงคนเดียวเท่านั้นข้าคอยระแวดระวังเจ้าและฉีหยวนมาตลอดเพียงแค่รอจังหวะที่เหมาะสมในการดำเนินการของข้าตายเดี๋ยวนี้ สีหน้าแห่งชัยชนะปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจือชงขณะที่เธอกระทืบด้วยพลังเทพของสุสานที่ยิ่งใหญ่และผลักดันการโจมตีของเธอ แตก ซีหัวระเบิดเหมือนหินบดจากนั้นเมล็ดพลังเทพก็โผล่ออกมาจากหัวของเขาและจือชงก็คว้ามันไว้และเริ่มดูดซับทันที หวด เมื่อซือหยวนเห็นพัฒนาการนี้ใบหน้าของเขากลายเป็นหน้ากากแห่งความตกใจและตื่นตระหนกอย่างไรก็ตามเขาตอบสนองอย่างรวดเร็วส่งฝ่ามือฟาดไปที่จือฉงด้วยความหวังที่จะคว้าเมล็ดพลังเทพ โชคไม่ดีสำหรับเขาเขากำลังต่อสู้กับหยางฉีซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่สามารถสู้ได้ในขณะที่เสียสมาธิหยางฉีเบลอเป็นภาพต่อเนื่องในขณะที่เขาตกฝ่ามือลงบนหลังของซือหยวนทำให้เขาอาเจียนเป็นเลือดซึ่งกลายเป็นหินเมื่อมันร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นด้านล่าง เห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งได้รับบาดเจ็บลึก เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ